กราบสวัสดีชาว YouTube คนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 โอเคทุกคนก็หลังจากที่วันเสาร์ที่ผ่านมานี้เราไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เราผมเนี่ยผมไม่ได้แจกมอดให้น้องๆเล่นๆกันเลยนะทุกคน โอเควันนี้เดี๋ยวพี่มาแจกเป็นวันจันทร์นี่ก็คือวันที่ลงคลิปนี้เลยนะทุกคนนะ โอเคก็วันนี้เราจะมาแจกมอดตัวนี้เลยครับผม นี่ เป็นสาลี่ลากอ้อยนะทุกคนนะ เป็นพ่วงที่ใช้รถไถลากนั่นแหละนะ แต่ว่าบ้านผมเขาเรียกว่าสาลี่นะ สาลี่นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเขาเรียกอะไรกันนะ ถ้าเรียกเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกด้วย หรือว่าเรียกต่างกันก็บอกกันได้เลยนะทุกคนนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเอารถไถพิเศษเลยวันนี้เป็นรถคันใหม่ของช่องเราเลยนะทุกคนนะ ก็เป็นเจ้าคูโบต้านะทุกคน นี่คันนี้เลยนะทุกคนนะคูโบต้า มันที่จริงมันเป็น 50 อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน แต่ว่าอันนี้พี่ก๊อตบอกมานะ แต่พี่ก๊อตใส่เป็น 40 มา น่าจะยังทำไม่เสร็จนะทุกคน <laughs> แต่บอกเลยว่าคันนี้เป็นคูโบต้าสีพิเศษนะครับผม นี่ก็ขอบคุณพี่ก๊อตมากๆเลยที่ส่งรถให้ผมมารีวิววันนี้นะทุกคนนะ นี่คูโบต้าสีพิเศษสีแดงแก้วนะทุกคน ก็ ประมาณนี้เลยครับผม นี่สมจริงมากเลยนะคันนี้ดูดิ โอ้ยอย่างแจ่มเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะใช้คูโบต้าเลยนะทุกคนในการลากอ้อยวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าใครอยากให้พี่แจกมอดอะไรนะก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ใครที่สนใจทำมอดมอดไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อรถพ่วงรถขนอ้อยยังไงก็ทักมาได้เลยนะทุกคนนะผมรับทำนะทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวเราจะเอารถไถคันนี้ไปลากอ้อยเลยแล้วกันนะผม นี่สตาร์ทเลยครับผม โอ้โหสีนี่แบบ ดุดันมากเลยนะสีแดงแก้วคันนี้ <laughs> โอเคก็ ต่อพ่วงเลยแล้วกันนะครับผม เราต้องถอยให้ตรงๆนะทุกคนนะ <laughs> โอเคนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าแรงของเจ้าคูโบต้าคันนี้จะลากได้ไหวไหมนะทุกคนนะ ไปครับผมอยู่กับแมปฝรั่งเหมือนเดิมอ๋อไปเหยียบผ่านไถซะแล้ว <laughs> โอเคครับผมไป ซึ่งอ้อยที่เราจะไปตัดกันนะก็นะทุกคนก็คือแปลงที่เราเคยเอารถไถลากพ่วงนะทุกคนนะก็คือ New Holland นั่นแหละที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นคูโบต้าลากซาลี่แล้วกันครับผม นี่ไปเลยครับผมทุกคน นี่เนี่ย <laughs> โอ้ยังไม่ได้เอาอันนี้ออกเลยนะเนี่ย <laughs> ที่รองล้อรถเนี่ย โอเคไป นี่ โอเคครับผม ไร่อ้อยอยู่ไม่ไกลนะไร่อ้อยอยู่ตรงนี้เลยนะเห็นไหมเห็นรถตัดอ้อยไหม เดินทางกันแป๊บเดียวนะทุกคนไม่ถือว่าไกลมากนะใกล้ๆอ่ะคือออกจากบ้านเรามาก็เจอเลยนะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็มาถึงแล้วนะทุกคนนะนี่ก็จะเป็นรถที่เราเคยมาใส่อ้อยในหลายๆคลิปแล้วแหละนะนี่ครับผม โอเคไป โอ้โหถือว่าเป็น โรงงานครั้งแรกเลยสำหรับเจ้าคูโบต้าคันนี้นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตีวงเลี้ยวก่อนละกันนะผมคิดว่าน่าจะใส่ไม่นานนะแป๊บเดียวก็น่าจะเต็มเพราะว่ากระบะมันไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน โอเคไปเราสตาร์ทรถตัดอ้อยก่อนละกัน โอเคครับผมคันนี้ก็เป็นรถตัดอ้อยจอห์นเดียร์ผมได้ทำการแจกไปแล้วนะทุกคนเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งแจกนานแล้วแหละนะจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะจ้างคนงานเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะไปขับ รถไถนะทุกคนไอ้พระเอกของเราวันนี้นะผม แล้วก็อื่นผมขอปรับความเร็วรถก่อนนะทุกคนนะ นี่ไปลูกพี่ ตัดเลยครับผม โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ <laughs> เนื้อที่อ้อยแปลงนี้ก็ประมาณ 17 ไร่นะทุกคน ก็เป็นแปลงที่ถือว่า เกือบใหญ่เลยแหละ ก็ใหญ่เลยนะทุกคนนะไม่ได้เล็กมากนะ <laughs> โอ้ยตรงนี้ตัดไม่หมดว่ะ ลูกพี่ตัดมาดิ เอาเฮ้ย เดี๋ยวผมกลับรถตัดอ้อยสักครู่นะทุกคนนะ คราวนี้เป็นรถตัดอ้อยล้อแท็กนะครับผม นี่ไป โอ้เหยียบอ้อยไปทั่วเลยไปเฮ้ย โอเคกลับรถเรียบร้อยแล้วไปนี่ครับผมเดี๋ยวกลับรถไถก่อนนะ นี่โอ้โห แรงเหลือๆนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ารถหนักแล้วนี่จะลากไหวไหมนะ <laughs> ไปครับผม ลากไปเลย เอา ไปไม่รอรถตัดซะแล้ว <laughs> นี่ทุกคนใครที่อยากเล่นก็ดาวน์โหลดได้เลยนะสำหรับมอดเจ้าสาลี่คันนี้นะทุกคนใครที่จะเอาไปแจกต่อก็ให้เครดิตพี่ด้วยนะ โอเคโอ้โหดูฝุ่นดิ ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะ <laughs> โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยนะตัดอ้อยนี่ ไหนครับผมข้างหลังเขียนได้ด้วยนะระวังรถบรรทุกอ้อยนะทุกคน <laughs> ผมคิดว่าน่าจะประมาณไปกับสัก4รอบมั้งก็น่าจะเต็มแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยโหรถเราเลอะแล้วว่ะ <laughs> โหใช้งานแบบ แป๊บเดียวเองเลอะซะแล้วนะทุกคนนะ โอ้ โหอ้อยนี่สวยมากเลยทุกคนดูดิ สูงแล้วลำใหญ่นะทุกคนนะมันเลยแบบดูจะเต็มวัยหน่อยนะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะโตเต็มที่แล้วนะทุกคน นี่ผมตัดไปเรื่อยๆเลย ขอเต็มๆเลยนะลูกพี่โชเฟอร์รถตัดอ้อยนะ นี่ คูโบต้าคันนี้หล่อว่ะทุกคน สีแปลกดีนะ ซึ่งคนไทยเราก็อาจจะคุ้นชินกับคูโบต้าสีส้มนะทุกคน แต่นี่เป็นสีพิเศษเลยนะ <laughs> โอ้ ร่องเดียวก็ครึ่งกระบะแล้วทุกคนนะ <laughs> โอ้ อ้อยนี่ใส่ปุ๋ยกี่ตันเนี่ยลูกพี่แปลงเนี่ย <laughs> แสดงว่าเจ้าของไร่เขาบำรุงดูแลดีมากเลยนะทุกคน คิดเอ้าทำไมเขาไม่ตัดตรงนี้วะเนี่ย โอ้อะไรวะ งงนะงงนะ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวกลับรถตัดสักครู่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเล็มตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคน รถตัดเขาไม่ได้ตัดออกไปนะ ไม่รู้ว่ามันติดอะไร ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวอ้อยลงก่อนนะทุกคน ปึ๊บโอเคผม กลับรถตัดเลยนะไอ้การกลับรถตัดก็ไวมากเลยนะทุกคนสำหรับรถตัดล้อแท็กนี่ ซึ่งมันเลี้ยววงแคบได้ดีกว่าล้อยางนะทุกคน โอเคกลับรถก่อน โอ้ยบุกป่าฝ่าดงอีกแล้วนะ โอเคโอ้ยลากไหวไหมเนี่ยลูกพี่ <laughs> โอเคไปครับผม สาลี่มันอาจจะเต็มไวกว่ารถพ่วงนะทุกคน เพราะว่าปริมาณความจุมันไม่เท่ากัน เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมึงเข้าไปตรงนั้นวะนั่น <laughs> โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเว้ย เราต้องตัดใหม่นะทุกคน นี่ เราตั้งลำให้เขาใหม่ มาดิ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวผมขอดูลายใหม่ก่อนนะทุกคน เอาโอเคผม เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะตัดเบี้ยวเหมือนเดิมไหม <laughs> เล่นกับบอทนี่ปวดหัวมากเลยนะทุกคนนะ มาลูกไพ่มา โอเคได้แล้วผม นี่ ก็น่าจะตัดตรงสักทีนะ <laughs> โอ้ยไม่ตรงว่ะ เราต้องเลี้ยวเข้านิดนึงนะทุกคน โอเค ใกล้เต็มยังวะเนี่ย ตอนนี้ได้ 84% แล้วว่าผมทุกคน ผมคิดว่าไปสุดนั้นก็น่าจะเต็มพอดีนะ โอ้ ทำไมไม่ใส่ด้านหน้าให้ผมเลย <laughs> ใส่แต่ด้านหลังมันจะยกล้อเอานั่นน่ะ โอเคครับผม ใกล้เต็มแล้วแหละ โอ้ย 91% แล้วทุกคน รู้สึกว่ารถไถจะเบียดไปนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ตั้งลำใหม่นะทุกคน ลูกพี่ นี่ต้องอย่างนี้นะทุกคนนะ ใกล้เต็มแล้วทุกคน ก็อีกนิดเดียวเองนะ <laughs> เต็มไวจัดเลย โอเค 98 99 โอเค เต็มแล้วครับผมทุกคน ไป ถ้าเราออกจากไร่เลย โอ้โห หนักเอาเรื่องแล้วนี่ <laughs> รถไถนี่ เหยียบคันเร่งแบบสุดๆอะ <laughs> โอเคผม ไป นี่ โอ้ จอดรอเตรียมรอไปโรงงานแล้วนะทุกคนนะ <laughs> นี่ จะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะในดับเครื่องไว้เลย โอเคผมก็คลิปนี้เอาไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วก็ขอให้เล่นอย่างสนุกใครที่อยากเอาไว้เล่นกับเพื่อนก็เอาไปเล่นได้เลยนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้ที่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ